เอออันนี้ก็แม่นเนาะ
กำลังไถค้น
เออ
อันนี้ก็แม่นแม่นเบิด
คันให้ไอ้สุกไถไถอยู่ไสให้ไถอยู่ไสให้ใด
ให้นี้แต่ว่ามัน
ให้นี้
เออ
คือคือบ่ให้อันคาดอันตัวดับแล้ว
บ้า
ไปไถนาซอยน้องพลอยก่อน น้องพลอยจะไปดองสิ
พักพักสวย
เออแม่นแหละ
ไปพี่น้องเดี๋ยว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 ขึ้นไปเซอร์ไพรส์ไปแข็งแห้งอยู่เนาะพ่อเฒ่าเนาะ บ่ได้มาดดเลย <laughs> จ้าเอ๋โอ <laughs> สบายดีมาเซอร์ไพรส์บ่ได้ไปหาว่าสิไปหาอยู่ทุ่งนา เออเก็บไปดองวะ
คือสิบ่ได้ไป
แต่งตัวเรียบร้อยนุ่งซินไอ้สุว่าบ่ได้โทรหาตัวบ่ได้แชทหาตัวสิไปเซอร์ไพรส์ตัวอยู่ทุ่งนานะ
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาพักสวยเนาะแอบมาเซอร์ไพรส์ผู้เดียวพอดีเลย
สบายดี
สบายดี
ไผได้มา
เป็นอะไรน้องพลอยไปดำนาไปดำนาจักคนจ้ะ
มื้อนี้ อั่น
หลายอยู่เนาะ
สี่ ห้าคน
ให้ก็จะไปช่วยป่ะ
จ้าง
เออแสดงว่าจะน้อยกะกะลงอีก
ประมาณสองโมง
เออ อ่ะพี่น้องตอนนี้กะบ่สุกมากอะ พอดีน้องพลอยพักพักเนาะพักสวยพอดีเพิ่นไปดำหน้ามาพี่น้องพักสวย เพิ่นว่าจะไปดอกน้อยนึงว่ะ เออเดี๋ยวพี่น้อง ว่าจะไปดอกน้อยนึงเพิ่นกำลังเฮ็ดงามอยู่จ้ะตอนนี้ เพิ่นกำลังเฮ็ดงามอยู่กำลัง อ่าหวีผมพี่น้องหวีผมมัดผมอยู่เนาะ พี่น้องก็คือบรรยากาศเนาะอ่ะเดี๋ยวให้น้องพลอยหวีผมเฮ็ดงามก่อนพี่น้อง ไปไป อ่ะพี่น้องตอนนี้ก่อนที่น้องพลอยจะไปดองเนาะน้องพลอยก็จะได้พาไปทุ่งนาพี่น้องไปเบิ่งไปอัปเดตว่านาดำไปฮอดใส่แล้วพี่น้องกาย่างเนาะกาย่างบ่หลายปานใดแต่ว่าส่วนที่ว่าไถแล้วแต่บ่ทันได้คาดได้ดำหันกาย่างอยู่พี่น้องเพราะว่ามันยังบ่ทันมีน้ำนั่นเองอันนี้คือบรรยากาศเนาะเกี่ยมจะย่างไปดองแต่ว่าบ่ทันได้ไปพี่น้องอ่ะจะย่างไปเบิ่งนาก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอยู่นาน้องพลอยสาวบ้านนาดีเมืองมหาไซแขวงคำม่วนครับพี่น้อง
เรากำลังไปนี่แหละ
ดินแดนที่งามวิไล ใครได้ไปเป็นตาสอน มาเห็นข้างหนึ่ง สุนข้าหนึ่งมันแสนอ่อนสอน
ได้ไอ้
สาวนาฮี
พอดีมื้อนั้นว่าสิลงดำน้ำเพิ่นบ่ฮู้ว่าทันอยู่บ่เนาะ
ใจอายสะท้อน
เพราะว่า
งามงอน
สามโมง
ลงหักฝากใจ
อืม
อายขอได้บ่ นวลละออ
ไปไถนาซอยน้อง
หากได้บ่นาง
น้องพลอยจะไปดองสิ
<laughs>
บ่ไปนะ
สวยเปิดทาง
เดี๋ยวสิคันอยากกินเบียร์แล้วสิเอาเงินมาให้ซื้อดอก สองขวด
ถึงอาย
ซื้อซื้อเลยโอ้คักขนาดเลย โอ้ค่ะ
ได้ออกมาจะเทื่อละ
ยัง
นวลน้องหน้ามนสาวบ้านเขตนี้ โอ้สาวใน งามดีเสียงหวาน
เออ คงมาคักเนาะ
หัวใจเลื่อนลอย
ให้นี้ให้นี้ก็แม่นบ่น้องพลอย
นี่ว่ะ
แม่น
แม่น
เออนี่ก็แม่น โอ้
เขตเขตนี้ไปฮ้อนห้วยแหละแม่นเบิด
เออทางนั้นดิสะ
ทางนั้นจะเขตอัน
พูดเลย
คือจะเป็นให้สุดท้ายเนาะที่ที่จะได้ดับ
เออ ปลาคือมาหลายแท้
โอ้ยใกล้สิแล้วเราได้บ่ซุกเจ้าเปามาเฮ็ดซอยเพิ่นได้
เออ ตัวนี้ก็แม่นนะ
เด้มื้อนั้นมื้อนั้นเฮาคาดให้นี้เนาะ
แม่น
ให้กำลังดำได้เครื่องนึง
เออ
มื้อนั้นน้องพลอยคาดมา น้ำ
ตอนนี้ค่ะให้ใหญ่นะ
เออ
ยังจะให้อยู่นั่นนะคาด
หกให้
อืม หกให้ หกเฮ้อดีกว่า เออ เออ ตัวบ่มีน้ำกับแม่นเหรอครับแม่นเนาะ
เขตอันเด็กน้อย
เออ อืม
ก่อน
ไปกัน เออ ไถนาเป็นบ่ เออ
ข้างนี้ก็แม่นบ่ล่ะ
บ่อันนี้ของน้าเบ้า
อันนี้ของน้าเบ้าอันนี้ของน้าสาว
อันนี้ของน้องพลอย
น้องพลอยเอง
เด้
เออ
โอ้น้ำยังบ่มีตัวนี้เนาะยังยังเป็นโตบ่ทันได้มีน้ำดูดขึ้นเลยบ่ดูดจากห้วยฮะ
ได้
เห็นบ่ ไม่ได้พอทาง
ก็ใส่ลูกเลยร้อยละ
เอออันนี้ด้วยเนาะห้วยน้ำเนาะ
ไถอีกบาทหนึงบ่
นี่นะ
ยังได้ไถคน ไถคนนี่ว่ามันยังก็กระซ่ากระยาง
คือยังเอา
กระยางเงินใส่กา
เอออันนี้ก็แม่นนะน้องพลอยมื้อเช้านี่ดำตัวนี้ว่ะ
แม่นดำตัวนี้กับตัวนั้นในสองข้าง
เออ
โอ้สุดห้วยเลยพี่น้องเอ้ยนาเพิ่นสุดห้วยพุ่นเลย
อันนี้บ่มีน้ำหนึ่งสองสาม
เออ ไอ้ยัง
หกหกหกให้
เออ
อ่าบัดนี้เดี๋ยวเอาน้องพลอยมา ยังยังจักให้ก็
ยังหก
ยังหกให้
แม่น
จงไว้ให้บ่สุกมาดำเด้อ <laughs> จงไว้ให้บ่สุกมาไถเด้อันนั้นกำลังไถแม่นบ่ตัวน่ะ
แม่น
เอออันนี้ก็แม่นเนาะ
กำลังไถค้น เออ
เออ
อันนี้ก็แม่นแม่นเบิดเขตอัน
เออกำลังนี่เนาะ
รวมๆแล้วอันมีจักให้ก็นาน้อง
มีอันซาวซาวไร่
มีซาวให้
แม่น
เออ
ฮอดใส่
เด้เขตนั้นมาฮอดพี้
อื
เออ
มโอ้พี่น้อง
ต้องคืนนี้เราได้ดูดน้ำมาใส่ป่ะลงไปเออ
ตอนนั้นก็ยังดำเนาะยังดำยังดำตัวนั้นดำสองให้สามให้
ดำดำ ยังสี่ไร่มีน้ำ
ยังสี่ให้ยังบ่ทันได้ดำเนาะอันนี้คือหน้าน้องพลอยพี่น้องหน้าน้องพลอยสาวนาดีก็ป้าโตไอโพสต์ลงอ่า ติ๊กต็อกคนก็ไปเบิ่งฮอดสามหมื่นสี่หมื่นป้าแต่บ่บ่คิดว่าคนสนใจขนาดสาวลาวดำนาเออไถนาเนาะ
อืม
ไถนาคาดนามื้อนี้สิให้ไอ้สุกได้ไถอยู่บ่ฮะคันคันให้คันให้ไอ้สุกไถไถอยู่ไสให้ไถอยู่ไสให้ใด
ไร่นี้แต่ว่าบ่มีน้ำ
ให้นี้
เออ
คือคือบ่ให้อันคาดอันตัวดำแล้วนี่
บ้า
เออเอาเอาขอบใจเนาะขอบใจขอบใจน้องพลอยที่พามาเบิ่งให้เบิ่งนะสรุปแล้วยังหกให้
แม่น
โอเคไปเดี๋ยวเข้าบ้านเนาะ
เออ เออเออนี่ถ่ายแล้วแต่ว่าต้องได้ถ่ายคืนเนาะ
แม่นเพราะว่าอัน
เดี๋ยวถ่ายรูปน้องพลอยนี่นะ
เขาเจ้าอันไถแบบอิหยังบ่ละเอียด
บ่มีน้ำ
ยิ้ม
เออ
สามสอง one two three อีกเด้อ three two one
มาถ่ายรูปให้กับน้องพลอยนะเดี๋ยวสิโพสต์
อันเด้ว่าแล้ว
เดี๋ยวสิไปโพสต์ลง
ว่าแล้วไปไปไปพุ่นน่ะมามา กลับไปเฮือนน้องพลอยก่อนก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเริ่มฤดูให้ฤดูนา
อืม
อยู่ในช่วงเดือนเดือนหกเนาะน้องพลอยช่วงเดือนหกก็เริ่มหลังจากฝนตกมาแล้วเพิ่นก็เริ่มไถตะกร้าคาดตะกร้าแล้วก็
มาเช้านี้
หว่าน
อ้ายให้ไถให้อันให้คาดให้
คาดให้ไหนอันนี้
เด็กใหญ่
เออ
เออตอนนี้หากะคาดแล้ว
อืมน้องพลอยคาดเองเลยแม่นบ่
แม่นวะเออ
คาดเอง
เสียดายว่าได้มาเห็นเนาะ
อ่าบ่าวทุกยังอยากเห็นใครแน่อยากเห็นพี่น้องผู้หญิงแกล้งผู้หญิงแกล้งคือน้องพลอยก็เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งที่ว่าเก่งความสามารถเพราะว่าเพิ่นทำกับนาเพิ่นก็มีความชำนาญ
อ้าบรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศดีแฮง
เราก็ ไถนาเนาะโดยเฉพาะไถนาคาดนาดำนาเกี่ยวข้าวลกกาเป็นเป็นบ่เลยเก่งหลายเก่งหลายที่เห็นใน ภาพที่บ่แสนคำมาใน อี พี ก่อนๆพี่น้องที่ให้น้องพลอยเพิ่นคาดหน้าให้เบิ่งแต่ สิ่งแห้งแล้วก็แข็งแกร่งเอาพอทุกถ่ายรูปไว้ไหนวะ
อืม
กระเทินน่ะว่าพลอยมั้ย ถ่ายสบายได้จะไปถ่ายได้แบบนี้
อืม
เอาเอาเอานี่ขึ้นนี่ก็เอาอยู่ที่ ข้างใน มันมันบ่พอไม่แต่ได้ปะ จะขอ ซื้อบอก ตัวใหญ่ขอซื้อบ่หรือขอลา
แต่ว่าไปดำนา
เอาไปดำหน้าซอยเขาแล้วก็เอาการมา ถ้าเบิ่งพี่น้องบางเทื่อแมลงอาจสิได้ได้เห็นเพื่อนไถหน้าให้บ่สุกเบิ่ง
<laughs>
ให้บ่สุกไถพร้อมเลย
เออ
เมื่อก่อนไอ้บ่ได้เตรียมโตมาไอ้ก็บ่ได้ไถไปลองเบิ่งจังเทื่อยันรถไถมันปีนเด้ถ้าไถบ่เป็นนี่มัน
บ่ปีนธรรมดาไอ้เตียง
ฮะ ฮะ
บ่ปีน
บ่ปีนบ่
แม่นอันนี้ก็ลองทำอิฐเนาะ
เออ
มื้ออันน้องไถให้ไอ้เตียงเบิ่งอะมื้อที่สองแล้วน่ะ
แม่นว่ะ
แม่น
อืม
เพราะว่าน้าบ่าวบอกให้อันไถ
เออให้ฮัก
ก็เลยไปจับไปจับทำอิฐมาโอ้
เออ
ย้านน้องใหญ่ก็ว่าอันว่าใหญ่บ่ไถวะบ่ย้าน
อืม
มาจับแล้วว่าธรรมดานะ
อืม
มันเบา
มันก็ค่อยไปอยู่เนาะ
อืม
เออ
ใส่เลยบอกบัดนี้เบิ่งที่แนะนำเด้อให้น้องพลอยบัดนี้เฮ็ดอันนี้น้องเอาน้องเอาไม้ใส่แล้วขึ้นยืนไปเลยแล้วจังบ่ได้ย่าง
เออสำบายได้เลยนะ
ไม่นะทำไมเลยขึ้นยืน
บ่เขามัดใส่อันอีใส่ไข่บ่
มัดใส่รถบ่หรือว่ามัดใส่ใส่
มัดใส่อันไข่
แม่นนะ
แม่นเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเด้
แล้วก็ อืม
แต่ว่าบ่กล้าเฮ็ด
เนาะแล้วแล้วมันสิยืนโอ๊ยยืนไปเลยแม่นบ่
อืม
เขาเขาสิบ่ได้ย่างตามมันบ่เขาสิบ่ได้ย่างตาม
โอ้โอ้โทษโทษโทษ
ไปขึ้นไปอ๋อเป็นไงบ่สุกลองลองไถเบิ่งบ่
เออถ้ามีโอกาสมาแรงพี่น้องถ้าเบิ่ง
ถ้าเบิ่งก็สิได้ได้ไถบ่เนาะก็อ่ะเราบรรยากาศที่ไร่นาบ้านน้องพลอย
งามดีเสียงหวานเอ็นอ่อนได้ฟังหัวใจเลื่อนลอย